อ่าเหมือนรับนี่ เหมือนรับพันเดียว เหมือนรับเหมือนรับ เหมือนมาเสิร์ฟ มาเสิร์ฟ ไอ้ไก่ห้าสี่เอาไปพันหนึ่ง
โอ้นู่นไปนู่นแล้ว
โอ้สามสอง อ่ะมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ มาเสิร์ฟนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ มาดูตะกร้อเหลี่ยมสองหนึ่งนะครับน้องเต้จุฬานะครับต่อให้ฝั่งที่หันหลังนะครับ หน้าซ้ายเบอร์แปดนะครับเป็นพี่มัดศรีนครินทร์หกสี่นะครับ จับคู่กับเสื้อเขียวนะครับน้องไก่อ่อนนุชนะครับ เสิร์ฟแปรได้หมดทุกคนนะครับ เป็นการแลกข้ามฝั่งนี้นะครับน้องไก่นี่ข้ามฟรีได้คนเดียวนะครับส่วนฝั่งทางด้านน้องเต้นะครับ ข้ามไม่มีเต็มรอบนะครับข้ามฟรีไม่มีเต็มรอบนะครับ เกมสิบสองแต้มไม่มีเดียวนะครับชิงรางวัลอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับออกสตาร์ทมาฝั่งทางด้านของพี่มัดกับน้องไก่นะครับขึ้นนำไปแล้วนะสามต่อศูนย์โอ้เกมเสิร์ฟพี่มัดเนี่ยถือว่าเสิร์ฟดีนะครับซ้ายสุดขวาสุดเลยนะครับถ้าไม่มีพื้นเกมรับนี่ก็ถือว่าป่วนได้ดีพอสมควรนะครับ สามต่อศูนย์แล้วนะครับพี่มัดนะฮะหยอดหน้า ขวาสุดนะฮะน้องเต้ยกไหลมาเตะ sunback นะครับถ้าไม่มีเต็มรอบก็คือลูก sunback นะครับมาช่วยนะสำหรับทางด้านน้องเต้จุฬานะครับ แต้มศูนย์ต่อสามนะครับเกมเสิร์ฟนะจะเจาะใครนะครับสำหรับน้องเต้นะครับน่าเจาะมาช่องกลางนะเปิดพี่มัดไหลเข้าไปสวยแล้วจังหวะนี้เตะจอจอไม่เหลือนะครับ ฝั่งนี้ลูกอาวุธถนัดนะครับก็คือลูกกระโดดเตะ sunback นะครับสำหรับทางด้านน้องไก่นะครับ โอ้นะโดนล็อกเกมทำนะสำหรับน้องเต้จุฬานะครับจะสู้ไหวไหมนะครับต้องเอาใจช่วยนะหันหลังให้แล้วเตะ sunback มาตีเกี่ยวพี่มัดนะครับยกไหลไปทันไหมน้องไก่นะเตะยาวๆไปตะก้อดีอยู่เป็นแต้มนะครับโชว์เกมเกี่ยวด้วยนะสนามแห่งนี้นะครับเก ซ้อมทุกวันนะครับซ้อมเป็นประจำนะจะมี ความ คล่องนะครับมี ถือว่าเป็นเจ้าสนามนะครับจะมีความ นะฮะ ตอนนี้นะฮะน้องเต้ปาดยาวมาไก่อ้อโอ้โหนะฮะเกี่ยวได้นะแต่ว่าลูกล้นไปนะฮะน้องเต้ซ้ำอีกทีนึงนะครับตะกร้อลงนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ถือว่าด้อยนะครับ ตะกร้อพื้นเกมรับด้วยกันทั้งคู่นะน้องไก่นี่ก็ถือว่าเป็นนักตะกร้อตัวยกนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับต้องมาเตะเฉพาะกิจนะครับเพราะว่าฝั่งนี้ไม่มีตัวทำนะฮะต้องให้ทางนั้นน้องไก่นะครับเป็นตัวทำนะครับ ศูนย์ต่อสี่นะครับเสิร์ฟจี้มาหาน้องไก่นะครับพี่มัดไหลเข้าไป ลูกนี้เอาตีไม่ข้ามนี่นะครับความชัวร์นะครับ เพราะว่าเป็นตะกร้อเวทตัวยกนะครับความชัวร์จะไม่เท่าไหร่นะสำหรับน้องไก่นะครับ แต้มหนึ่งต่อสี่นะครับแต่ว่า พื้นเกมรับนี่ใช้ได้เลยนะครับเกี่ยวตักหลังเท้าข้ามไปนะได้นะครับส่วนได้ทุกจะสำหรับน้องไก่ครับเต้ไหลมากระโดดปาดหน้าเนตนะครับได้เต้มนะครับเอาละฮะเริ่มจะมานะครับแต้มของน้องเต้จุฬานะครับ เป็นสองต่อสี่เหลือสองแต้มทันแล้วนะครับลงไปนี่น่าเสือน้องเต้นะจะดูดีกว่านะเพราะว่า นะประสบการณ์ในการผ่านเวทนะครับ การเดี่ยวนะครับจะดีกว่านะครับไก่เปิดไม่ออกนะครับลากไหลหันหลังให้นะเตะไม่เหลือเหมือนกันนะครับ เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะสำหรับแฟนเพจนะครับ ครับผมขอบคุณแอดมินเอกนะเข้ามารับชมแล้วก็แชร์ให้นะ ชัดแจ๋วครับนะฮะ มองยังไงก็สู้เต้ยากนะฮะก็เป็นตะกร้อล็อกเหลี่ยมไว้นะครับน้องเต้จุฬานี่ไม่ข้ามเต็มรอบนะครับก็มีลูก กระโดดปาดฟัดกระทืบนะฮะทำได้หมดนะครับยกเว้นกระโดดม้วนเต็มรอบนะครับสำหรับน้องเต้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ล็อก ไว้เหมือนกันนะครับข้ามคนเดียวนะครับ ข้ามได้เฉพาะน้องไก่นะครับแต่ว่าเสิร์ฟได้หมดนะครับ แต้มสองต่อสี่นะครับเกมเสิร์ฟนะฮะน้องเต้นะครับเสิร์ฟเจาะช่องกลางเอาเปิดจังหวะเดียวไก่ต้องลากเล่นเองโอ้นั่นยังเขี่ยหน้านี้ได้นะครับนี่นะความคล่องตัวของน้องไก่นี่ ทำได้ดีนะครับจังหวะการแก้เกมหน้าเน็ตนะครับ สี่ต่อสองนะครับต้องดูเกมสืบพี่มัดแล้วนะจะเจาะน้องเต้ได้ไหมนะครับถ้าเจาะไม่ได้งานหนักแน่นอนนะสำหรับฝั่งนี้นะครับ เพราะน้องเต้นี่ถนัดเดียวอาชีพอยู่แล้วนะครับเกมเข้าทำนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ครับผมสวัสดีนะจ่าเทียนนะครับเข้ามารับชมทักทายเข้ามานะครับ ก็ทักทายเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับเข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับ วันนี้ก็วันหยุดต่อเนื่องนะครับสงกรานต์นะครับ มา เตะซ้อมๆนะสนามศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับ ถ้าไหนอยากจะมีเหลี่ยมเตะก็ยังพอมีเวลานะครับเดินทางเข้ามาได้นะครับ มีหลายๆค่ายนะครับยังหาเหลี่ยมเตะอยู่นะฮะรอรับเหลี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็นบางบ่อนะครับ บางพลีนะฮะก็มานะครับทางด้านของจุฬานะครับราชวิถีนะครับดินแดงนะครับ แล้วก็ทางด้านของบางนานะครับศรีนครินทร์ก็รอรับเหลี่ยมอยู่หลายท่านนะครับทีมงานศรีนครินทร์นะครับ ทางด้านของทีมงานปากน้ำนะครับร่มเกล้านะครับเข้ามาเดินทางเข้ามา เยอะนะครับ ตอนนี้สกอร์นะครับสี่ต่อสองอยู่นะครับตอนนี้เริ่มนะฮะน้องเต้นี่เริ่มจะจับทางเกมเสิร์ฟทางด้านพี่มัดได้แล้วนะฮะสี่ต่อสองนะตัดหยอดไปเข้าหน้าซ้ายยังตักหลังเท้าได้หันหลังให้นะฮะจ่อหน้าเน็ตนะครับกระโดดเขี่ยนะครับ อืมนะฮะ ถ้าสมมติว่าฝั่งนี้นะเสิร์ฟเจาะน้องเต้ไม่ได้ก็ นะฮะ หนักพอสมควรนะครับ ดูน้องไก่นะครับจะทำได้ดีขนาดไหนนะสู้ยืดเยื้อไปนานๆนะครับพี่มัดนะไหลไปเจาะหัวเน็ตนะแตะหยอดโอ้โหน้องเต้นะใครดึงขาไว้นะจังหวะนี้นะลื่นนะฮะ เออนะครับ ถ้าไม่ลื่นนี่น่าจะทันนะครับ ครับผมขอบคุณนะที่แชร์ให้นะครับ สวัสดีนะฮะจอยกิโมนะครับเข้ามารับชมนะปล่อยจอยมวยน้อยเดี่ยวกับใครได้บ้างครับมาเดี่ยวกับน้องอาร์ตนะฮะอาร์ตบางบ่อรอรับเดี่ยมอยู่นะครับจอยกิโมนะครับเข้ามานี่ได้เตะเลยนะน้องอาร์ตนี่หาเหลี่ยมซ้อมอยู่นะครับเตะไปสองเหลี่ยมนะครับบอกว่าจะมีขออีกสักเหลี่ยมหนึ่งนะครับอาร์ตบางบ่อนี่เดี่ยวกับทางด้านน้องนิกก็ได้ที่สองไปนะครับ เตะกับแอนมินนะครับก็ได้ที่สองนะครับสำหรับทางด้านน้องอาร์ตนะครับ
ตลอดเลยทางนู้น
แต้มสองต่อสี่นะครับน้องเต้นะครับตัดหยอดหน้าขวานะครับน้องไก่เปิดพี่มัดไหลเข้าไปลูกสูงไว้นะฮะเตะยาวๆไปโดนเกี่ยวนะครับเต้จุฬาไหลเข้ามากระโดดกระทืบนะฮะได้แต้มนะครับนี่นะพื้นเกมรับเกมเกี่ยวนี่น้องเต้นะครับจะ ดูดีนะครับเพราะว่าตะกร้อเดียวนะครับถ้าเตะไม่หนักไม่แรงเนี่ยโดนแน่นอนนะครับสามสี่แล้วนะครับเหลือแต้มเดียวทันนะครับ สามต่อสี่นะครับ เต้นะฮะเสิร์ฟเจาะหน้าซ้ายมาตะกร้อลงนะครับพี่มัดนะครับปล่อยออกปล่อยนะครับ เป็นลูกกำกึ่งนะฮะแต่ว่านะครับมันลงเส้นนะครับตีเสมอแล้วนะครับถือว่าเสิร์ฟออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะเสิร์ฟเรียบเส้นมาเลยนะครับ โอ้โหนะครับตอนนี้นะครับ มาตีเสมอแล้วนะฮะจากสกอร์ห่างๆนะครับ สี่ต่อสี่นะครับเสิร์ฟเจาะมาช่องกลางนะฮะไก่เปิดพี่มัดไหลเข้าไปสวยเตะพลิกเน็ตตีเกี่ยวอีกแล้วนะน้องเต้จุฬาลูกนี้ตามลูกไม่ถึงนะครับน้องไก่เปิดซ้ำอีกทีนึงครับ เตะไปโอ้โหนะครับ ซ้ำถึงสองครั้งเลยนะครับ
พี่ไก่สามสองให้ลองอีกพันหนึ่งพี่
เตะเบานี่โดนแน่นอนนะครับต้องหนักทุกลูกนะครับเกมเข้าทำนาเน็ตนะครับ
ให้แล้วจ้าไม่เอามาแล้ว
โอ้โหนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อสี่นะครับพี่มัดนะครับจอดหน้าซ้ายสุดนะตักหลังเท้าได้ไหลเข้ามาทีบหน้าเน็ตไม่เหลือนะครับ
พี่ธงทีหลังไม่ต้องเดินมาหาผมเลยผมขอร้องแค่นั้นแหละ
ตัดอาวุธเต็มรอบออกก็ยังมีอาวุธสู้อยู่นะสำหรับน้องเต้จุฬานะครับลูกซันแบ็กลูก ปาดนะครับลูกกระทืบนะครับ
ผมให้อภัยพี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
สี่ต่อสี่นะครับน้องเต้นะครับ ฝานมาช่องกลางนะครับเปิดไม่ออกต้องลากเล่นสลับน้องไก่นะหันหลังให้เตะซันแบ็กไปหายนะครับ
ได้เล่นไหมสี่ร้อยเมื่อกี้จดไว้
อะไร
ได้เล่นไหมสี่ร้อยอ่ะ
ไม่เล่นครับ
ได้เล่นนะของนู้นลองนะ
พรุ่งนี้นะค่อยเล่นได้เล่นพรุ่งนี้
สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับร้อยสี่ท่านนะครับเข้ามารับชมอยู่ ทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับ สี่ต่อสี่นะครับใครจะขึ้นห้ากอนะฮะเจิบเจาะไปยังทันอยู่เตะจุฬาไหลมาหันหลังให้นะกระโดดเตะหน้านี้นะครับโอ้ทุลักทุเลนะครับรับเกมเสิร์ฟของทางด้านพีมัดนะครับ ถือว่าป่วนได้ดีนะครับ
หลงมาว่าไงหลงแน่นอน
เต็มนะครับสี่เท่านะครับ
วันนี้ปูเอ้ยว่าหันกับบ่มาแบ่งกัน
น้องเต้นะครับ เสิร์ฟตัดยอดมาหาน้องไก่นะครับเปิด พี่มัดยกไปจ่อนะครับลูกนี้ โอ้นะไม่อยากจะเชื่อนะครับจ่อหัวเน็ตอย่างนี้นะน้องไก่ทำไม่ข้ามนะครับ ฝั่งทางด้านน้องเต้นะครับขยับพลิกขึ้นนำเป็นห้าต่อสี่แล้วนะครับ
ไทยร้องเจ้าบ่ หาสองร่อง
เต็มนะครับ ห้าสี่นะครับน้องเต้นะครับ ตัดยอดหน้าซ้ายสุดโอ้นะฮะ ตะกอนิดเดียวนะครับ สี่ต่อห้านะครับพี่มัดนะครับ เจาะไปไม่ทันแล้วนะครับ จี้ไปริมเส้นนะแต่ว่าน้ำหนักแรงนะครับออกหลังนะครับ เต็มห้าต่อสี่นะครับเต้นะครับมาช่องกลางพี่มัดไหลไปสวยขี่หัวเน็ตอีกแล้วนะครับเตะแป๊กๆลงนะครับลงหัวมุมนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อห้านะครับ เสิร์ฟตัดยอดนะฮะเต้จุฬาเอาลูกแรกไม่ดีลูกสองไหลมาทันไหม โอ้ยยังทันนะครับ
จะเสียงดัง
กระโดดถีบหน้าเน็ตนะครับ ทีมงานราชวิถีนี่ก็รอเตะอยู่นะน้องโจ้นะครับน้องโจ้ก็เดินทางเข้ามานะน้องโจ้น้อง ฮอตอ่อนนดนะครับทีมงานของดินแดงนะน้องเท่นะครับ ทางด้านของใครเอ่ยโอ้ไม่รู้จักชื่อนะหลายท่านอยู่นะครับเข้ามานะครับรอรับเดี่ยมนะครับ
เพื่อปาจีพระวันใช่ไหม
มา
สองทุ่มไปเลยนะมาจากโมง
เต็มนะครับเป็นฝั่งทางด้านน้องเต้จุฬาได้เสิร์ฟนะครับ เต็มห้าต่อสี่นะครับเกมเสิร์ฟนะฮะ มาหาพี่มัดยกไหลไปจังหวะนี้ห่างนะฮะเตะไปยังดีนะฮะเตะเกี่ยวไม่ได้นะครับ เต้มนะสี่ต่อห้านะครับ เสิร์ฟเจาะหน้าซ้ายนะครับเตะจุฬาไม่หลุดแล้วนะช่วงนี้นะครับ control มานาเน้นปาดเอ้าตีเกี่ยวลูกนี้ต้องลักเล่นเองนะต้องต้องไก่หันหลังให้เตะซันแบ็กลงเป็นเต้นะตีเสมอเรียบร้อยนะเป็นห้าเท่าโอ้โหนะครับ จังหวะนี้นี่เขี่ยมาติดนะครับติดเกี่ยวแล้วก็ทำแต้มได้ด้วยนะครับ สูสีนะครับตะกร้อคู่นี้นะครับ เต็มห้าต่อห้านะครับพี่มัดนะครับ เจาะตัดยอดไปนะครับเต้จุฬาไหลหันหลังให้นะซันแบ็กยาวๆมาดีนะครับ
สามสองต่อ ต่อสามสอง สามสองต่อ
เต็มห้าต่อห้านะครับกลางเกมแล้วนะครับเกมสิบสองไม่มีดิวนะครับ
ฮะ ฝั่งนี้ต่อ สามสองต่อสามสองต่อ
เต็มห้าต่อห้านะครับ เต้นะครับมาเจาะช่องกลางพี่มัดไหลลงห่างนะจังหวะนี้เตะแป๊กนะฮะโดนเกี่ยวนะครับน้องเต้ไหลเข้ามาลูกนี้ตีหัวเหลี่ยมนะครับเป็นแต้มนะครับขยับพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นหกต่อห้าแต้มนะครับ
ห้าสามต่อ
หกแต้มนะครับไม่เปลี่ยนฝั่งนะครับอยู่ฝั่งเดิมนะสำหรับทางด้านน้องไก่กับทางด้านพี่มัดนะครับ
ห้าสามต่อ ลงหม้อเลย ห้าสามต่อ
ถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับผลัดกันนำผลัดกันตามนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางด้านน้องเต้นี่นำอยู่หนึ่งแต้มนะครับ
สองเก้านี่เต็มหน้า
หกต่อห้านะครับ
ห้าสามต่อ ขออีกสองเต้าขออีกสอง
น้องเต้นะตัดยอดหน้าขวานะครับ พี่มัดยกไหลไปสวยนะครับ อืมพลิกเน็ตลงนะครับ แต้มนะครับห้าต่อหกนะครับ เสิร์ฟตัดยอดไปเสิร์ฟดีนะเสิร์ฟสุดนะครับ จังหวะนี้ ได้เต้มแล้วโอ้โหเกมเสิร์ฟจังหวะนี้นะครับ น้องเต้นี่วิ่งไปไม่ทันนะครับตักหลังเท้าเสียนะครับลูกมันไม่ข้ามนะครับ
สามสองต่อ
แต้มหกต่อหกแล้วนะครับ เสิร์ฟตัดหยอดไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะเต้จุฬาหันหลังซันแบ็กแน่นอนนะจังหวะนี้เตะ ลงหน้าเน็ตเลยนะครับ เกียร์เสิร์ฟหน้าซ้ายหน้าขวาได้สุดนะฮะเสิร์ฟดีนะครับสำหรับทางด้านของ พีมัดศรีนครินทร์หกสี่นะครับสนามซ้อมของตัวเองนะครับ แต้มหกต่อหกนะน้องเต้นะครับ มาหาน้องไก่นะเปิดพี่มัดไหลเข้าไปลูกนี้ เตะไม่เหลือนะครับ เสมอกันอยู่นะครับสกอร์นะครับหกต่อหกนะครับ หยอดไปอีกครั้งหนึ่งเอ้าเต้จุฬารับหนึ่งสองนะฮะ ลูกห่างเตะยาวมาติดเกี่ยวนะฮะทำเต็มได้ไหมไหลเข้าไปจ่อๆหัวเน็ตไม่เหลือนะฮะขยับพลิกขึ้นนำแล้วนะสำหรับทางด้านของสองคนนะครับคู่เฉพาะกิจนะน้องไก่อนุชกับ พี่มัดศรีนครินทร์หกสี่นะครับ
เอาเสมอรับ
เจ็ดต่อหกแต้มแล้วนะครับ
เสมอรับเสมอรับ
ยากจะคาดเดานะสำหรับคู่นี้นะครับ แต้มเจ็ดต่อหกนะครับ เสิร์ฟเจาะหน้าขวานะครับช่วงนี้ขวาผ่านตลอดนะฮะน้องเต้ไหลเข้ามาไม่ข้ามนะครับนี่นะฮะโดนเจาะข้างถนัดของตัวเองนะครับ ทำให้ control ลูกมายากนะครับ เป็นแปดต่อหกแล้วนะครับ แต้มแปดต่อหกนะครับพี่มัดนะครับ เสิร์ฟไปตรงตัวลูกนี้ไหลเข้ามานะครับ เตะมาดีนะครับ ถ้าเสิร์ฟไม่สุดจริงๆนะฮะน้องเต้นี่ก็ นะฮะ ยกเข้ามาหายเหมือนกันนะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับที่แชร์ให้นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แต้มหกต่อแปดนะครับตามหลังสองแต้มแล้วนะน้องเต้นะตัดยอดมาหาพี่มัดนะครับ รับไหลยกห่างนะฮะเตะไม่ข้ามเหมือนกันนะครับเอาละขยับจี้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเจ็ดต่อแปดนะครับ เป็นไปได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกใครนะครับในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ แต้มนี่บทบี้เบียดไปเบียดมานะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองท่านนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ช่อง เบาอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับสองช่องทางในช่อง YouTube นะครับรับชมย้อนหลังได้นะครับผมจะนำคลิปใหม่ๆนะครับไปลงให้ดูนะครับ ล็อกเหลี่ยมนะครับเป็นการล็อกเหลี่ยมไว้นะครับฝั่งนี้ข้ามคนเดียวนะครับ ทางด้านของพี่มัดนี่ข้ามไม่ได้นะแต่ว่าเสิร์ฟได้หมดนะฮะเตะจุฬาไหลเข้ามาจังหวะนี้ยังทันเอ้าโอ้คุกคิกโอ้นะฮะ แต่ก็จังหวะนี้พี่มัดนะฮะตักหลังเท้าล้นนะฮะเสียนะครับ แต่ก็ไม่ฟาวนะลูกเฉลบเน็ตพลิกมานะครับทางพี่มัดนี่รับหนึ่งสองแล้วก็ตักหลังเท้าล้นไปเสียนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นการล็อกเหลี่ยม เสื้อสีแดงดำนะครับเบอร์แปดนี่ข้ามไม่ได้นะครับแต่ว่าเสิร์ฟได้นะครับ น้องไก่นี่ข้ามฟรีได้คนเดียวนะครับสำหรับน้องเต้นี่ข้ามฟรีแต่ว่าไม่ให้มีเต็มรอบนะครับเตะม้วนเต็มรอบไม่ได้นะครับแต่ว่าเตะ sunback นี่กระโดดถีบหรือว่าตีหัวนี่ได้หมดทุกอย่างนะครับยกเว้นกระโดดม้วนเต็มรอบนะครับ เต็มนะครับแปดต่อเจ็ดนะครับ เสิร์ฟไปลูกนี้นะครับโอ้โหนะมีหลุดมานะครับโดนทำโทษไหมพี่มัดรับหนึ่งสองไหลเข้าไปน้องไก่อ่อนนุชแต่หยอดนิ่มๆนะครับเป็นแต้มนะครับ เก้าต่อเจ็ดนะครับ อืมนะครับน้องเต้นะครับรับเกมเสิร์ฟพี่มัดไม่อยู่นะครับ แต้มนะครับ เก้าเจ็ดแล้วนะครับ เสิร์ฟจี้ซ้ายบ้างนะครับ เต้จุฬาไหลมาลูกนี้ ตีหัวเหลี่ยมโอ้โหนะฮะซ้ายสุดเลยนะครับ เปลี่ยนเซิร์ฟนะครับดูว่าจะไล่มาอีกไหมนะสำหรับน้องเต้นะครับ ถ้าเบียดท้ายเกมนี้ก็ดูนะครับใครใครจะนิ่งกว่ากันนะครับ เจ็ดต่อเก้านะน้องเต้นะเสิร์ฟไล่เส้นมา พี่มัดยกไหลไปน้องไก่นะฮะเตะไปไม่เหลือนะครับ เต็มเก้าต่อเจ็ดนะครับ พี่มัดนะฮะหลอกหน้าเท้าเตะไม่สำเร็จนะฮะน้องเต้ยกไหลมา กระโดดจี้ไป ตะก็ออกนะครับเกี่ยวได้นะครับแต่ว่าลูก ออกข้างนะครับ แต้มเจ็ดต่อเก้านะน้องเต้นะครับโยงโป่งหลังนะครับซื้อเกมยกพี่มัดแล้วนะน้องไก่เตะได้ไหมนะฮะจังหวะนี้เตะดีนะครับ ครับผมก็ยินดีนะครับยินดีไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับกดติดตามไว้นะครับแต้มเก้าต่อเจ็ดนะครับเสิร์ฟจี้หน้าขวานะครับเตะจุฬาไหลทันไหม โอ้ประคองมาอย่างนี้นะครับน่าจะโดนนะครับไหลเข้าไปน้องไก่นะครับแต่ยอดเอ้าไม่นิ่งนะครับไม่เนียนพอนะครับ โอ้น้องเต้ทำเสียไปเองนะครับ อืมนะฮะ จังหวะนี้นะครับน้องเต้ยกลูกต่ำนะครับเตะซันแบ็กไม่ข้ามนะได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับฝั่งทางด้านคู่เฉพาะกิจนะครับ น้องไก่นะครับกับทางด้านพี่มัดนะครับ สิบต่อเจ็ดนะครับห่างสามแต้มแล้วนะครับ ท้ายเกมแล้วนะครับ สกอร์นะครับ สิบต่อเจ็ดนะครับ เสิร์ฟหยอดหน้าขวาสุดนะครับเต้จุฬาไหลมานะฮะลูกนี้ อืมยังกระทืบได้อยู่นะครับขอบคุณนะป๋าสำราญนะครับแชร์ให้นะครับ เทดินแดงมีเหลี่ยมไหมครับนะฮะยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะน้องเท่นะครับก็รอรับเหลี่ยมอยู่นะครับตอนนี้นะครับ เทดินแดงนะครับ น่าจะมีนะครับน่าจะมีเหลี่ยมเตะนะครับ
เอาอาดกลับแล้วบ่
อาร์ตแล้ว
กลับแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เต้ไม่มีสภาพเมื่อคืนฉลองใหญ่ที่ราชวิถีอ๋อนะฮะ สนามศรีนครินทร์หกสี่นะครับ ยังมีเวลาซ้อมมีเวลาเตะกันนะครับเตะทุกวันถึงตีสองนะครับ ไก่เตะยาวไปตีเกี่ยวน้องเต้นะครับยกหลังเท้าล้นมาลูกนี้นะฮะซ้ำอีกทีหนึ่งพี่มัดยกไหลไปจ่อหัวเน็ตกระโดดเชียร์นะครับตามน้ำดีนะครับ
สองต่อสองต่อ สองต่อ สองต่อ สองต่อ
แต้มนะครับ สิบต่อเจ็ดนะครับ โอ้จังหวะนี้เสิร์ฟออกไปเองนะสำหรับทางด้านของพี่มาร์ทนะครับ ดูนะจะกลับมาสู่เกมได้ไหมนะสำหรับน้องเต้จุฬานะครับตอนนี้ตามหลังอยู่สามแต้มเลยนะครับในช่วงท้ายเกมด้วยนะครับ เจ็ดต่อสิบนะครับเต้นะครับ จี้มาหาน้องไก่นะครับพี่มัดไหลไปย้อนตัวนะครับจังหวะนี้เตะไปติดเกี่ยวส้นนะฮะยกมาลูกห่างนะเตะตีประคองมาลูกนี้โอ้ยตะกอออกนะครับ นิดเดียวนะครับ <laughs> ครับผมสวัสดีนะคุณยุรนันท์ก้อนวิมลนะเข้ามารับชมทักทายเข้ามานะครับ แต้มสิบต่อเจ็ดนะครับเกมเสิร์ฟนะครับตัดยอดโอ้ยแต่ก็อ๋อกรรมการขานออกนะครับออกนะครับ อืมนะฝั่งนี้นี่ยกมือดีใจแล้วนะแต่ว่าตะก็กรรมการ ขานออกนะครับยังอยู่นะยังไม่ขึ้นแท่นครับตัดยอดคืนมาบ้างนะครับน้องไก่เปิดนะครับ พี่มัดไหลไปจ่อหัวนิดนะครับติดเกี่ยวน้องเต้เอาละลูกนี้ทำแต้มได้ไหมกระทืบลูกพลิกโอ้ แล้วไม่อยากจะเชื่อนะครับลูกกระเด้งกระเด้งแล้วก็กลับคืนไปเหมือนเดิมนะไม่ข้ามนะครับ โอกาสทำแต้มของน้องเต้นะยังทำไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะตัดอาวุธถนัดนะครับมันจะลำบากหน่อยนะครับในเกมเข้าทำนะครับ เกือบได้แต้มแล้วนะฮะนิดเดียวนะครับ แต้มสิบต่อเจ็ดนะฮะเกมเสิร์ฟนะครับพี่มัดนะครับ จีนาซ้ายนะครับเต้จุฬานะครับยกไหลมาทันไหมกระโดดเวอร์ดีนะครับ ยังได้อยู่นะครับ นะสวัสดีนะครับพี่หนุ่ยประเวศนะพี่หนุ่ยเขตประเวศนะเข้ามารับชมนะครับ แต้มเจ็ดต่อสิบนะครับ เสิร์ฟจี้มานะฮะน้องไก่นะครับเปิดพี่มัดไหลลงห่างนะครับจังหวะนี้โดนเกี่ยวไหมติดเนตนะครับ ได้แต้มจนได้นะสำหรับทางนั้นน้องเต้จุฬานะครับเป็นแปดต่อสิบนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ น่าจะได้เตะกันนะครับสนามประเวศเลยนะครับสำหรับทางด้านของพี่หน่อยนะครับแจ้งความพร้อมมาเลยนะครับ น้องเต้นี่เตะเต็มรอบไม่ได้นะครับล็อกเหลี่ยมไว้นะครับ เตะซันแบ็กอะไรได้หมดนะครึ่งรอบก็ได้นะแต่ห้ามกระโดดม้วนนะครับ น้องเต้จุฬานะครับ แปดต่อสิบนะฮะยอดมา พี่มัดไหลเข้าไปจ่อหัวเน็ตนะครับอย่างนี้ก็สบายนะครับเตะลงนะครับ ลพบุรีเพิ่งมานะครับคุณสองเสลอนะฮะ แจ็คอนุชครับนะฮะ เตะห้าพันโอ้โหนะชิงหมื่นหนึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมสอบถามทางด้านของหมวดอิบก่อนนะว่าแกจะสู้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ น่าจะมีราคาสู้อยู่นะฮะ แต้มสิบต่อแปดนะครับเสิร์ฟ หน้าซ้ายสุดนะฮะตะก็ออกนะครับ
สายพี่มัดหน่อยพี่มัดสายมีไหมพี่
เต็มนะครับ แปดต่อสิบสองแต้มทันนะครับ น้องเต้นะฮะโยงหลังมานะครับน้องไก่เปิดพี่มัดไหลเข้าไปนะครับตรงนี้กระโดดเขี่ยติดแง่งนะข้ามมาได้นะฮะ ยกให้ซ้ำอีกทีหนึ่งไก่ออโนตกระโดดเขี่ยรอบสองนะครับไม่เหลือนะครับ โอ้พี่เป้งนะครับไปรับชมอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับขอบคุณมากนะครับที่แจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับ
พี่มัด ทำไมพี่มัดไม่ไม่
เต้มนะครับสิบต่อแปดนะครับ
มาก
เสิร์ฟลูกนี้นะตรงหัวนะครับเต้จุฬาไหลเข้ามานะครับ กระโดดเหยียบเข้าช่องกลางพอดีนะฮะ
ต้องเป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าเบียดมาอีกเม็ดนึงนี่ได้ลุ้นเลยนะสำหรับน้องเต้นะครับ เพราะว่าทางด้านทีมงานราชวิถีนี่เอาใจช่วยเยอะนะฝั่งโน้นนะครับ เป็นสิบเลยนะครับยืนนะครับให้กำลังใจน้องเต้นะครับ ยกไหลไปกำกึ่งจะล้นนะฮะเอาโอ้นะฮะทางด้านน้องไก่นี่นึกว่าลูกโลนนะฮะไม่กระโดดตามน้ำไปนะครับทางด้านน้องเต้นี่ไล่จี้มาจนได้นะฮะเหลือแต้มเดียวทันแล้วนะครับสิบต่อเก้านะครับนี่นะฮะเป็นการบีบหัวใจแล้วนะฮะสำหรับ ทางด้านของพี่มัดกับน้องไก่นะต้องขอไปเกมทันทีนะฮะ พี่ดาวเตะกับใคร ป๊อกเดียว สองสองเตะอยู่ ผมหาตัวยกนะ พี่ดาวกับใครนะ พี่น้อยเหรอเออเดี๋ยวได้เตะมีเดียมเตะ โอเค
หน่อยเลยวะ
แปลข้ามฟรีนะ
หน่อยเลย
เนี่ย ข้ามฟรีน้อยที่เดียวกับข่อยเออผมกับนุ้ยเนี่ยแปลข้ามฟรีได้ซ้อมกันเลย
ว่าผมยกให้ได้คิดก็ได้ที่คิดแรกจะน้อย
อืม นั่นแหละ ซ้อมๆกันฝั่งละพันร้อย
เพียงนี้ผมยกผมไม่ได้ขาม
อืม
ให้พี่ไก่เปิดไหมนะเมื่อกี้
แลกข้ามแลกข้ามกับใครก็ได้
นี่แรกขามคอยยกคอยยกผมไม่ได้ขาม
แลกข้าม เต็มนะครับเก้าต่อสิบนะฮะเต้จุฬานะฮะโยงโป่งหลังมานะครับ พี่มัดไหลเข้าไปลูกนี้ กระโดดเขี่ยติดเกี่ยวอีกแล้วนะน้องเต้จุฬาทีมนาเน็ตเอาสวนมาแต่ว่าโอ้ยแต่ก็ออกตีเสมอได้สำเร็จนะฮะสำหรับน้องเต้จุฬาโอ้กลับมาสู่เกมนะครับฝั่งนี้นะครับ ทำไม่เด็ดขาดนะครับทำมะแรงนะครับติดเกี่ยวน้องเต้นะครับ
นี่เสียกูหน่อยนะผม
ได้
ห้าสองรองห้าร้อย
เป็นแต้มตีเสมอแล้วนะครับสิบเท่านะครับเอาละครับเหลือฝั่งละสองแต้มนะครับดูนะฮะความนิ่งนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับ เกมสิบสองไม่มีเดียวนะครับ
อันนี้สองรองสองรอง
แต้มสิบต่อสิบนะน้องเต้นะครับ เสิร์ฟโยงหลังอีกแล้วนะฮะซื้อเกมยกเกมทำแล้วนะครับยกโยงสูงไว้เตะไปเต้จุฬาเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับโอ้ยนะครับนี่นะครับความพยายามของน้องเต้นะครับ ลูกไม่หนีตัวนี้ครับนะครับ
ราคาครับฝั่งไหนต่อครับ ฝั่งไหนต่อครับ
โอ้สวัสดีน้องป๊อปบางบ่อด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีนะคุณหัวใจไม่ใช่ของเล่นนะฮะ หนึ่งบุรพามีเหลี่ยมหรือยังเตะไปแล้วนะสำหรับพี่หนึ่งนะพี่หนึ่งบุรพานะครับ เตะไปหลายเหลี่ยมแล้วนะครับ มาตั้งแต่หัววันนะครับตั้งแต่โน่นแล้วบ่ายสามนะครับบ่ายสามบ่ายสี่นะครับแกเตะไปหลายเหลี่ยมแล้วนะครับ
แต้มนี้ก็เกมครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าท่านนะครับเข้ามารับชมทางเพจนะครับตะกร้อไฟเตอร์นะครับแต้มสิบต่อสิบนะฮะโยงหลังมานะครับพี่มัด ยกไหลเข้าไปลูกนี้ตรงตัวน้องเต้เกี่ยวได้จังหวะนี้ทำไงทีมยาวาโอ้แล้วพลิกขึ้นนำนะฮะ ขึ้นแท่นไปเรียบร้อยนะสำหรับน้องเต้จุฬานะไม่อยากจะเชื่อนะแต้มตามหลังเจ็ดต่อสิบตอนนี้ขยับพลิกขึ้นนำสิบเอ็ดต่อสิบนะครับ โอ้นี่นะครับความเก๋าเกมนะของน้องเต้นะครับ อืมนะครับกลับมานะครับแล้วก็แซงได้ด้วยนะครับ เม็ดเดียวนะฝั่งนี้ต้องล็อกนะครับต้องล็อกร้อยนะครับ เกมสิบสองนะครับ เกมได้หรือเปล่านะสิบเอ็ดต่อสิบนะฮะน้องเต้นะครับโยงโป่งหลังอย่างเดียวนะจังหวะนี้นะไก่เปิด พี่มัดไหลไปลูกห่างนะเตะยาวๆโอ้แต่ก็ออกเกมนะพลิกแล้วลกนะฮะพลิกได้จริงๆนะสำหรับน้องเต้จุฬานะครับ เอาชนะไปได้นะสิบสองต่อสิบแต้มนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ช่อง YouTube เบาอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับขอตัดไลฟ์สดไปก่อนนะสวัสดีนะครับ